ต้นกำเนิดโควิด-19 รั่วไหลจากห้องทดลองอู่ฮั่นเกือบตลอดทั้งปี 2020 นักวิทยาศาสตร์และสื่อส่วนใหญ่ของโลกมีแนวโน้มที่จะเชื่อว่า SARS-CoV-2 หรือเชื้อโคโรนาไวรัสที่ก่อโรคโควิด-19 ที่ระบาดขนาดใหญ่ในผู้คนจำนวนมากทั่วโลกนั้นมีต้นตอมาจากสัตว์เป็นการก่อกำเนิดโรคอุบัติใหม่ตามกระบวนการของธรรมชาติแบบที่นักวิชาการเรียกว่า zoonotic spillover zoonotic spillover นั่นเองรายงานของนักวิชาการด้านการแพทย์และระบาดวิทยานานาชาติที่เดินทางเข้าไปตรวจสอบกรณีดังกล่าวในจีนเมื่อไม่นานมานี้ได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่า zoonotic spillover มีความเป็นไปได้มากที่สุดในขณะที่การรั่วไหลออกมาจากห้องปฏิบัติการทดลองของจีนนั้นเป็นไม่น่าเป็นไปได้มากที่สุดแต่ในเวลานี้ทฤษฎีที่ว่าโควิดถือกำเนิดมาจากห้องทดลองกลับมาได้รับความสนใจสูงอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทีดโรด อัธานอม กีปรีเยซุสผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกออกมายอมรับว่ายังไม่มีการตรวจสอบตามสมมุติฐานนี้ถี่ถ้วนเพียงพอสมทบด้วยคำสั่งของโจ ไบเดนประธานาธิบดีอเมริกันที่สั่งการให้หน่วยงานด้านข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาทุกหน่วยทำงานหนักเพิ่มเป็น2 เท่าเพื่อหาข้อสรุปให้ได้ว่าโควิดรั่วไหลจากห้องทดลองหรือไม่สมมุติฐานที่ว่าโควิด-19 มีต้นตอมาจากห้องปฏิบัติการทดลองเรื่องไวรัสของจีนในเมืองอู่ฮั่นนั้นมีมาตั้งแต่แรกเริ่มที่เกิดการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ขึ้นในจีนแล้วด้วยเหตุปัจจัยง่ายๆที่ว่าให้บังเอิญสถาบันวิจัยทางไวรัสวิทยาอู่ฮั่น WIV อยู่ห่างจากตลาดค้าสัตว์เป็นและอาหารทะเลแห่งอู่ฮั่นสถานที่แรกที่การแพร่ระบาดอุบัติขึ้นเพียง 12 กิโลเมตร WIV เป็นหนึ่งในห้องทดลองของเครือข่ายสถาบันศึกษาวิจัยทางไวรัสวิทยาของโลกซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อศึกษาวิจัยไวรัสทั้งหลายในท้องถิ่นต่างๆของโลกหาหนทางป้องกันหรือลดโอกาสไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดมาสู่คนที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือศูนย์เพื่อการควบคุมและป้องกันโรคแห่งอู่ฮั่น WCDC ซึ่งมีการศึกษาวิจัยโดยการเก็บตัวอย่างไวรัสจากค้างคาวอยู่ด้วยเช่นกัน อยู่ห่างจากตลาดอู่ฮั่นที่เป็นแหล่งระบาดแรกเพียง 500 เมตร แนวคิดที่เชื่อมโยงสถานที่ทั้งสองนี้เข้ากับโควิด-19 ก็คือ เป็นไปได้ หรือไม่ว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นในห้องทดลองที่ใดที่หนึ่งในสองสถานที่นี้ หรือแม้แต่จากการทำงานภาคสนาม จนทำให้ไวรัสจากค้างคาว ถูกถ่ายทอดตรงเข้าสู่เจ้าหน้าที่วิจัย ซึ่งเป็นผู้นำเอาเชื้อดังกล่าว ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วเกิดการระบาดใหญ่ขึ้นในที่สุด ยิ่งมีรายงานของ Wall Street Journal โดยอ้างแหล่งข่าวในหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกา ที่ระบุว่าก่อนหน้าเกิดการระบาดที่อู่ฮั่น มีเจ้าหน้าที่ของห้องปฏิบัติการทดลอง3รายล้มป่วยถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาล สมมุติฐานว่าด้วยโควิด-19 กำเนิดจากห้องทดลอง ก็ดูมีความสมจริงมากขึ้น ร้ายแรงมากยิ่งขึ้นอีกหลายเท่าตัวดอกจัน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 สือ เจิ้งลี่ นักไวรัสวิทยาระดับด็อกเตอร์ชาวจีน ที่มีผลงานวิจัยโด่งดังเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสเป็นที่ยอมรับกันในระดับโลก คือหัวหน้าศูนย์เพื่อการวิจัยโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ ในสังกัด WIV ต้นปี 2020 เธอให้สัมภาษณ์นิตยสาร Scientific American ความว่าทันทีที่รู้ว่าเกิดการแพร่ระบาดของโควิด-19 กังวลแรกของเธอก็คือ ไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ในเวลานี้หลุดออกมาจากห้องทดลองของเธอ หรือไม่ หลังจากตรวจสอบประวัติและบันทึกการจำแนกพันธุกรรมไวรัสของศูนย์ทั้งหมด เธอสรุปว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้น ทุกคนที่เป็นเบาหวานต้องได้ดูสิ่งนี้ พวกเขาปิดบังมันจากคุณ หมอหัวใจวัย 95 แชร์ความลับอายุยืน ดื่มก่อนนอนแล้วความดันจะเป็นปกติ อันตรายของเส้นเลือดขอดไม่เพียงแค่ทำลายความสวยงามเท่านั้น ดื่มสิ่งนี้เพื่อให้ความดัน 120/80 และทำความสะอาดหลอดเลือด นั่นแสดงให้เห็นข้อเท็จจริงประการหนึ่งว่า ในหมู่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานวิจัยในด้านนี้ อุบัติเหตุที่ก่อให้เกิดการรั่วไหลออกมาเป็นไปได้เสมอ ในรายงานของ The Economist ระบุเอาไว้ว่า ในอดีตที่ผ่านมา การรั่วไหลของเชื้อจากห้องทดลองเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนชวนอึดอัดคับข้องใจ ตัวอย่างเช่น การระบาดครั้งหลังสุดของไข้ทรพิษที่เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตนั้น เกิดจากการที่เชื้อรั่วไหลออกมาจากห้องทดลองในประเทศอังกฤษในปี 1978 หรือในกรณีของโรคอุบัติใหม่ในระยะหลังอย่างโรคซาร์ที่เกิดจากไวรัสซาร์โควี-1 ซึ่งแพร่ระบาดไปทั่วโลกในปี 2003 ก็เกิดการรั่วไหลออกมานอกห้องทดลองถึง2ครั้ง ครั้งหนึ่งที่ห้องทดลองในประเทศสิงคโปร์ อีกครั้งในไต้หวัน ในปี 2004 ห้องทดลองแห่งหนึ่งในปักกิ่ง ก็เคยทำซาร์โควี-1 หลุดออกสู่ภายนอกถึง2ครั้งเช่นเดียวกัน ในเดือนธันวาคม ปี 2019 เจ้าหน้าที่และนักศึกษามากกว่า 100 คนของศูนย์วิจัยการเกษตร2แห่งในหลันโจวก็ล้มป่วยจากการติดเชื้อแบคทีเรียบรูเซลโลซิส ซึ่งก่อโรคโบนเซลโลซิสในปศุสัตว์เช่นวัว เป็นต้น ว่ากันว่าเชื้อไข้หวัดใหญ่ H1N1 ที่ระบาดไปทั่วโลกในปี 1977 ก็เริ่มต้นจากในห้องปฏิบัติการแห่งหนึ่งในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเอเชีย ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าเป็นห้องปฏิบัติการในรัสเซีย หรือไม่ก็ในประเทศจีนนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ความเป็นไปได้ ก็ยังคงเป็นแค่ความเป็นไปได้ และการเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ก็ไม่ใช่ข้อพิสูจน์ที่ว่าโควิด-19 รั่วไหลออกมาจากห้องปฏิบัติการแน่นอนอีกด้วย ดอกจัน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 ปัญหาใหญ่หลวงของการสอบสวนเพื่อหาต้นตอของเชื้อซาร์โควี-2 ที่เป็นตัวการก่อโรคระบาดโควิด-19 ก็คือการไม่ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ของทางการจีน เดอะ การ์เดียน สื่ออังกฤษอ้างรายงานของปีเตอร์ เบน เอมบาเรก นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ซึ่ง WHO ส่งไปจีนเมื่อเดือนกรกฎาคม 2020 แล้วกลับมาทำรายงานที่มีความตอนหนึ่งระบุว่าทางการจีนดำเนินการน้อยมากในแง่ของการสืบสวนสอบสวนเชิงระบาดวิทยาในอาณาบริเวณอู่ฮั่นนับตั้งแต่เดือนมกราคม 2020 แน่นอน ข้อมูลบางอย่างอาจสูญหายไป แต่ข้อมูลอีกหลายอย่างที่ควรมีอยู่ ทางการจีนกลับไม่ยอมแบ่งปันให้นักวิทยาศาสตร์จากภายนอกอื่นใดได้ร่วมรับรู้ ในระหว่างการเดินทางเยือนจีนเพื่อควานหาต้นตอของการแพร่ระบาดครั้งนี้ ทีมผู้เชี่ยวชาญนานาชาติขององค์การอนามัยโลก ร้องขอ แต่กลับถูกปฏิเสธ ไม่ยอมให้ข้อมูลสำคัญทางระบาดวิทยาเกี่ยวกับผู้ป่วยด้วยโรคโควิด-19 ที่พบเป็นรายแรกจำนวน 174 รายในเมืองอู่ฮั่นในเดือนธันวาคม 2019 ข้อมูลดังกล่าว มีนัยสำคัญมากต่อการทำความเข้าใจการแพร่ระบาดครั้งนี้ เพราะมีความเป็นไปได้ว่าตลาดสดอู่ฮั่นไม่ได้เป็นแหล่งกำเนิดการระบาดแต่เป็นเพียงจุดที่เหมาะสมต่อการขยายตัวของการแพร่ระบาด ข้อมูลโดยละเอียดของผู้ป่วยทั้ง 174 ราย ซึ่งทั้งหมดไม่ได้เชื่อมโยงกับตลาดสดทุกคน จึงมีความสำคัญในการควานหาแหล่งที่มาของการระบาดที่แท้จริง ข้อโต้แย้งสมมุติฐานที่ว่าโควิด-19 มาจากห้องทดลองของจีนที่น่าสนใจที่สุด เป็นผลงานวิจัยทางวิชาการของคริสเตียน จี แอนเดอร์เซน นักวิจัยผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อ พันธุวิศวกรรม และภูมิคุ้มกันวิทยา จากแผนกภูมิคุ้มกันวิทยา และจุลชีววิทยา ของสถาบันคริปในเมืองลาโฮยา รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา แอนเดอร์เซน และคณะวิจัยพันธุกรรมของซาร์สโควี-2 อย่างละเอียด แล้วสรุปเอาไว้ว่าไม่พบร่องรอยของเบต้าโคโรนาไวรัสซึ่งจำเป็นต้องใช้ในการทดลองใดๆเกี่ยวกับไวรัสชนิดนี้ในห้องทดลองทั่วโลกเท่าที่มีอยู่นั่นเป็นคำตอบที่ดูเหมือนจะใกล้เคียงที่สุดกับการเป็นหลักฐานโดยตรงที่บ่งชี้ว่าโควิด-19 ไม่ได้เกิดจากห้องทดลอง แม้จะไม่สามารถตอบคำถามได้ว่าถ้าเป็นการทดลองเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสแบบใหม่ที่แอนเดอร์เซนและคณะยังไม่รู้ ก็ไม่จำเป็นต้องมีร่องรอยของเบต้าโคโรนาไวรัส ใช่หรือไม่ก็ตาม ผู้สังเกตการหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าสมมุติฐานที่ว่าโควิดเกิดจากห้องทดลอง มีการกล่าวขวัญกันมากขึ้นเพราะหลักฐานที่พิสูจน์ความเป็นไปได้ที่ว่ามันคือโรคที่อุบัติขึ้นตามกระบวนการโดยธรรมชาติไม่ได้มีเพิ่มขึ้น จนสามารถชี้ชัดได้ทำให้ข้อเคลือบแคลงเรื่องห้องทดลองยิ่งมีคนหันมาพิจารณาพิเคราะห์กันมากขึ้นทั้งที่ทุกอย่างเป็นเพียงหลักฐานแวดล้อมเท่านั้น ยิ่งทางการจีนไม่ให้ความร่วมมือหรือปกปิดข้อมูลมากเท่าใด ความเคลือบแคลงสงสัยก็ยิ่งทวีมากขึ้น จีนไม่ต้องการรู้ ไม่อยากให้มีการสืบสวนสอบสวน เพราะอะไร ใช่เป็นเพราะว่าจีนรู้คำตอบดีอยู่แล้วว่าคืออะไร หรือไม่ก็คิดว่าคำตอบที่ได้คือสิ่งที่ตนเองกลัวและหวั่นวิตกกันแน่ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง M นารีด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ